การเดินทางสู่ลาชิ คราวหนึ่ง ท่านมิลาเรปะต้องเผชิญกับพวกอมนุษย์ที่เต็มไปด้วยมิจฉาทิฐิที่หุบเขาปีศาจเดรลุนจูมู ท่านจึงได้แสดงธรรมบทนี้เพื่อสั่งสอนเหล่าภูตผีปีศาจที่มารบกวนท่านให้เปลี่ยนเป็นสัมมาทิฏฐิ บทเพลงว่าด้วยความจริง7ประการ ข้าขอแสดงความเคารพนับถืออย่างสูงต่อท่านมารปะพระผู้ถ่ายทอดธรรม ข้าขออ้อนวอนให้ท่านโปรดเมตตา ประสาทพรให้โพธิจิตของข้าเข้มแข็งยิ่งขึ้นด้วยเถิด ไม่ว่าบทเพลงแห่งสัจธรรมจะไพเราะเพียงใด มันก็เป็นเพียงท่วงทำนองเพลงธรรมดาเท่านั้นสำหรับผู้ที่ไม่สนใจในความหมายของธรรม หากสุภาษิตใดมิได้สอดคล้องกับคำสอนของพระพุทธองค์แล้ว ไม่ว่ามันจะมีโวหารดีอย่างไร มันก็เป็นเพียงเสียงที่คล้องกันไปมาเท่านั้น หากบุคคลไม่ได้นำธรรมะมาปฏิบัติ ไม่ว่าเขาจะศึกษาคำสอนมามากเท่าไหร่ มันก็เป็นแค่เพียงการหลอกตัวเองเท่านั้น การปลีกวิเวกอยู่แต่เพียงผู้เดียว ย่อมไม่ต่างอะไรกับการคุมขังตนเอง หากเขาไม่ได้ปฏิบัติตามคำสอนที่ครูบาอาจารย์ให้ไว้ การฝึกทำงานหนักอยู่ในฟาร์ม ย่อมไม่ต่างอะไรกับการลงโทษตนเอง หากเขาละเลยที่จะนำคำสอนของพระพุทธองค์ไปปฏิบัติ สำหรับผู้ที่ไม่เฝ้าระวังรักษาความประพฤติของตน การสวดมนต์ย่อมเป็นแค่เพียงการอ้อนวอนขอ สำหรับผู้ที่มิได้ปฏิบัติตามสิ่งที่ตนพูด วาทะที่กล่าวย่อมเป็นแค่เพียงคำโกหกหลอกลวง การละพฤติกรรมชั่วทั้งหลาย บาปกรรมที่สะสมไว้ย่อมค่อยๆลดลง การกระทำแต่กรรมดี บุญกุศลย่อมเพิ่มพูนขึ้น จงยินดีในวิเวกและเพียรภาวนาอยู่แต่เพียงผู้เดียว การพูดคุยกันมากเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ จงทำตามที่ฉันแนะนำ และภาคเพียรปฏิบัติธรรมให้มากเถิด เหล่าอมนุษย์ส่วนมากเริ่มบังเกิดศรัทธาและมีจิตใจที่นอบน้อมมากขึ้น แต่ยังมีบางกลุ่มที่ยังดื้อด้านและกล่าวคำเย้ยหยันว่า ความชำนาญในการเสแสร้งแสดงธรรมของเจ้าที่ดูราวกับเจ้าเป็นผู้รอบรู้ในธรรมช่างน่าประทับใจยิ่งนัก แต่ความมั่นใจใดเล่าที่เจ้าได้ประจักษ์ชัดจากการปฏิบัติธรรมของเจ้า ท่านมิลาเรปะจึงได้ตอบด้วยการแสดงบทเพลงแห่งความเชื่อมั่นอันสูงสุด บทเพลงว่าด้วยความเชื่อมั่นอันสูงสุด ขอนอบน้อมคารวะแด่องค์คุรุผู้ประเสริฐท่านมารปะ ฉันคือโยคีผู้บรรลุถึงความจริงอันสูงสุด ณ จุดเริ่มต้นแห่งการไม่เกิด ฉันเริ่มบังเกิดความเชื่อมั่นอันแน่วแน่ขึ้น บนวิถีทางแห่งการไร้การดับ พลังของฉันได้สมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆ ด้วยถ้อยคำและภาษาที่มากด้วยความหมายที่พรั่งพรูออกมาจากความกรุณาอันยิ่งใหญ่ของฉัน บัดนี้ฉันขอขับขานบทเพลงนี้จากแก่นธรรมอันสูงสุด เนื่องเพราะบาปกรรมอันมากมายของพวกเจ้าก่อให้เกิดความมืดมิดและอุปสรรคขวางกั้นอันแน่นหนา พวกเจ้าจึงไม่สามารถจะเข้าใจความหมายของธรรมอันสูงสุดได้ ดังนั้นจงตั้งใจฟังให้ดีเถิด ในสัจธรรมที่เหมาะเฉพาะสำหรับพวกเจ้า ในพระสูตรโบราณที่ไร้จุดด่างพร้อย พระพุทธเจ้าทั้งหลายในอดีต ต่างย้ำนักย้ำหนา ถึงความจริงเรื่องกรรม อันจะมีผลอย่างไม่รู้จักจบสิ้น สรรพสัตว์ทั้งหลายย่อมต่างเคยเป็นญาติพี่น้องกันมาก่อน นี่คือความจริงแท้ที่ไม่ผิดเพี้ยน จงตั้งใจฟังให้ดีในคำสอนแห่งความกรุณานี้ ตัวฉันโยคีผู้ภาคเพียรพัฒนาตนด้วยการปฏิบัติ รู้ชัดว่า อุปสรรคภายนอกทั้งหลายนั้น ล้วนเป็นเพียงเงาและมายาที่เสกสรรขึ้นโดยจิตเดิมทั้งสิ้น ด้วยการเฝ้าสังเกตจิต จึงแจ้งชัดในธรรมชาติของจิต อันเป็นของว่างเปล่าและไร้แก่นสาร ด้วยการบำเพ็ญภาวนาอยู่อย่างโดดเดี่ยว จึงได้แจ้งชัดในคำสอนของท่านนาโรปะผู้ยิ่งใหญ่ และรู้ซึ้งถึงความเมตตาของคุรุทั้งหลาย ที่ได้สืบทอดคำสอนต่อกันมา การรู้แจ้งในความจริงด้านในของพระพุทธองค์ จึงควรเป็นเป้าหมายแห่งการภาวนา ด้วยคำแนะนำอันประเสริฐของคุรุของฉัน คือความหมายอันลึกล้ำด้านในของตันตระ ด้วยการภาคเพียรปฏิบัติตั้งแต่โยคะเริ่มต้นจนถึงโยคะอันสูงสุด เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดพลังอันสำคัญ และการแจ้งชัดในเหตุผลด้านในของโลกธาตุ ดังนั้นในโลกภายนอกอันหยาบนี้ฉันจึงมิได้หวาดหวั่นพรั่นพรึงต่ออุปสรรคอันเป็นมายาใดๆอีก แด่เชื้อสายวงตระกูลแห่งองค์เทพแห่งธรรมที่ฉันเกี่ยวข้อง ซึ่งประกอบด้วยโยคีนับไม่ถ้วนที่ยิ่งใหญ่ราวกับจักรวาล เมื่อบุคคลเฝ้าพิจารณาสังเกตสภาวะเดิมแท้ของจิตในจิตของตน ความคิดปรุงแต่งอันเป็นมายาทั้งหลายจะสลายไป ในอาณาจักรแห่งธรรมธาตุย่อมไม่มีทั้งความทุกข์และตัวตนผู้ทุกข์ แก่นธรรมที่ได้กล่าวไว้ในพระสูตรทั้งหลายมิได้เกินสิ่งนี้ไปเลย เมื่อกล่าวจบ หัวหน้าปีศาจและอมนุษย์ที่เหลือก็ต่างพากันศิโรราบและถวายตัวต่อท่านคอยหาอาหารและดูแลปรนนิบัติ จากนั้นก็ได้พากันอันตรธานหายไป ไม่มารบกวนใครอีก